โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ กับทางช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรแพงระเบิดน้อยไปเชี่ยวครับ ว้าว มาฮอดแล้วครับพอโจน้องหญิงมาฮอดแล้ว เวทีตรงขามนี่เป็นของ บัวผันตั้งโสนะครับ นี่บขสสาม ขอนแก่นครับ งานนี้ชมฟรีนะครับ อีหล่ากำลังกินข้าวอยู่นะครับ งานนี้ชมฟรีนะครับ มากกันหลายๆนะครับพี่น้องครับ ว่างหันนี่กดไปประมาณ เกือบแปดนาทีแล้วลืมบันทึกไหม กำลังเร่งมือนะครับผม ตอนนี้คนหลายแล้วครับ ประมาณสองสนามฟุตบอล
สีไหวเหรอ
พื้นที่
สีไหวเหรอ ไม่ไหวก็ต้องไหว
เหลือจอ แอล อี ดี นะครับกำลังไล่ครับ ไล่ระบบ
ผู้สาวเขาเผลอเขาเสียหน่อย
บางทีมันก็ต้องมีการโหลด นะครับ เอาเรายางลงมาแล้วกันครับ ก็ยางไม่ใช่ล่ะ หาบอดตัวกันจะมาสัมผัส พี่พี่พี่ ยศ ผู้จัดพันสีมา สคริปต์นะครับเรื่องคุยด้วยนะครับ
ส่งหัวเบอร์น้ำพัน มาเด้อ มาวอนส่งหัวเบอร์น้ำกันมาเด้อ มาเด้อมาตั้งหัวผัดน้ำโสสักก่อนเด้อ เต้นผู้เดียว น้ำแตกอยู่ผู้เดียวผู้ชายผู้มีบังบ่เป็นหยังบ่มีปัญหาซอยเจ้าของได้เสมอ แม่ต่อแม่
โอ้ยลำโพงไหมอลังการดีพี่น้องครับ เพลงอย่างนอกวันนี้ลิขสิทธิ์เดี๋ยวบ่นอกวันนี้ บางเทื่อเขาบ่ได้ทายมันเขาเสือกระติด ติดมั้งเนี่ย ติด ติดพอไม่รู้ประเทศดนตรีไหม ถ้ามันติดถ้าถ้าเงียบไปก็คือติดนะครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นดนตรีใหม่ อ่าพี่น้องครับต่อกันเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ได้สี่นาที <laughs> ต่อ ว้ายหวน มาหมดเลยนะครับลำเพลินลำแพนนะครับแม่นุชนะครับผม
แอบนั่งตรงนี้
นี่วันนี้เป็นวันเรื่องงามยามดีด้วยนี่งานแหลกเข้าได้นี่วันนี้
งานแรก
เปิดทางทรัพย์เปิดทางปัญญาเปิดทางบารมี เปิดทางสิ่งดีๆนะครับ นี่ โอ้ยบรรยากาศดีครับ นี่ สายไฟเส้นเดียวกันครับเส้นเดียวกันกับที่อยู่ข้างๆโดมเลยนะครับตรงนี้ครับ นี่ล่ะได้แต่งตัวอยู่นะครับพี่น้องครับ หยอกลำเพียนก่อนเป็นเป็นตาสร้างแห้ง
เอากระเช้าอยู่หลังรถเด้อผู้ใดสิไป
แม่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาหลังรถสอบอ่ะ จอดยกข้างหน้าแล้วครับ แม่นครับ
หมายถึงว่าผู้ใดสิไป
นี่แล้ว ออกอย่างนี้แล้วครับ จึงจะพากันไป
ไปเอากระเช้าหรอคะ เดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ย้ายนั่งเดี๋ยวเอา
เฮ้ย เสียงแกไปจังสั้นน่ะฮะ เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหวัด เป็นกันยกเลยตอนนี้ ทางผู้จัดเพิ่นนะครับก็มาสัมภาษณ์แนวความคิดนะครับ ต่างๆเกี่ยวกับกับกับงานวันนี้นะครับกับงานนี้ อ่า นี่นะครับครูก็ กำลัง ติวหนักครับติวเข้มหนักเลยครับตอนนี้ครับ นี่เป็นงานแต่ถือว่าเป็นงานเจ้าภาพด้วยครับพี่น้องครับ งานแรกของฤดูกาลนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ยยังอยากนอนอยู่ผมก็ได้ เบื้องหลัง นี่ครับเบื้องหลัง เดี๋ยวพายางขึ้นไปเบิ่งว่าข้างบนจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไปยืนอยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไงนะครับผม พาขึ้นไปเบิ่งพี่น้องครับ เอา ฉาก
ด่วนครับด่วน
เพชรเนี่ย
เหลือตะกอเล็กน้อยนี่ละ อย่าหยอกเลยไม่หอมไม่เอาที่นี่ก็ได้
มุมมุมนี้ใครหลายคนยังไม่เห็นนะครับ อ่า กำลังใจครับพี่น้องครับ ว้าว อันนี้ก็อวกาศครับว่ามันสิรุดออกไปนอกโลกแล้วโอ้ พบกันในคลิปไหมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ